สวัสดีครับผมนนทชัยศิริวันเพ็ญนะครับผมรหัสพนักงาน ห้าหกศูนย์เก้าสองสอง นะครับผม ประจำร้านอยู่ที่บ้านใจดีมือถือนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของ Quick Share นะครับผมตัว Quick Share ครับผมสามารถที่จะ เอ่อแสดงวิดีโอของเราอะครับผมจากตัวโทรศัพท์เนี้ยไปที่ทีวีได้เลยนะครับผมหรือว่า share screen ที่หน้าจอนะครับผมไปที่ตัวทีวีได้นะครับผมตัววิดีโอเนี่ยครับผมสามารถที่จะแสดงวิดีโอได้สูงสุดถึง แปด เค เลยนะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวทีวีด้วยนะครับว่ารองรับหรือเปล่าแล้วก็อ่าจะสาธิตตัววิดีโอก่อนนะครับถ้าวิดีโอนะครับผมลูกค้าเห็นไอคอนตัวนี้ไหมครับอ่าตัวสแกนวิวลูกค้ากดตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีคำว่า Samsung หก Series ก็คือทีวีตัวนี้นะครับแล้วก็กดสแกนได้เลยแล้วก็กด เริ่มตอนนี้นะครับผม นะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับ
หอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรม มาแล้วครับหอยแครง หอยแมงภู่หอยนางรม
เริ่มตอนนี้
หนึ่งร้อยบาทหอยแมงภู่สามโลร้อยหอยนางรมชุดละหนึ่งร้อยบาทมาแล้วครับหอย
ตัววิดีโอก็จะแสดงตัวตัวนั้นได้เลยนะครับผมแล้วก็กดเริ่มวิดีโอ
มาแล้วครับหอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรม
อ่า แล้วนะครับผม หน้าจอก็ของเราก็จะดังขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ วิดีโอก็แสดงได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะสกรีนแชร์หน้าจอของเรานะครับผมไปที่ทีวีได้เลยนะครับผม อย่างเช่น กดตัว Smart View อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวทีวีที่เราจะสแกน เริ่มตอนนี้ รอสักครู่ แชร์อย่าง กดใหม่อีกรอบหนึ่ง กดเริ่มตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่านะครับผมหน้าจอของเราก็จะขึ้นตรงทีวีได้เลยนะครับเราสามารถที่จะ control ได้เลยนะครับ อ่ามันจะตามนิ้วเราได้เลยนะครับผม หรือว่าเราจะดูรูปภาพก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกได้เลยครับผม โอเคครับขอบคุณครับ